ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะกรณีใด ๆนะครับ ไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าใครแอบรักคุณมากๆ จนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีด้วยเหรอคนลักษณะนี้ลองเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะใช้ไพ่2สำรับในการดูดวงวันนี้นะ การดูดวง random นี้ผมจะใช้ไพ่2สำรับเปิดคู่กันไปเพื่อ double check ทวีคูณพลังงาน เพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ผมจะใช้ไพ่ทั้งสองสำรับส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน โอเคทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบิดามารดาหรือทำใจให้สงบเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ ทำใจสบายๆนึกถึงคนที่ชอบนึกถึงคนที่ใช่หรือนึกถึงเรื่องใดๆที่อยากทราบเพราะบางทีเราดูหัวข้อความรักก็จริงแต่ไพ่อาจจะบอกเฉลยเรื่องอื่นด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ทำใจสบายๆนะ ใครแอบรักคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับวันนี้ ใบแรกคุณได้ไพ่ โอ้โหสองดาบ Two of Swords ตัวคุณเองมีเรื่องใดๆต้องตัดสินใจหรือไม่ณเวลานี้นะครับการตัดสินใจที่ยังฟันธงไม่ได้หรืออาจจะขาดความเด็ดขาดในบางกรณีดีทั้งสองทางหนึ่งก็ดีสองก็ดีซ้ายก็ดีขวาก็ดีรักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากยากที่จะฟันธงลงไปได้ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณณเวลานี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปให้ไพ่ใบถัดไปขยายความให้นะครับ ไม่ต้องกังวลกับ2ดาบผมเชื่อว่าคุณจะมีทางออกที่ดี โอ้สี่ถ้วย Four of Cups รู้ละ มีโอกาสที่คุณจะได้รับข้อเสนอบางอย่างที่คุณไม่ค่อยพอใจนักหรืออีกกรณีหนึ่งคืออยากได้สิ่งใดแล้วยังไม่ได้ดังหวังยังไม่ได้ดังประสงค์มีความอึดอัดขัดใจอยู่แม้แต่การโกรธการงอนกันกับเพื่อนสนิทมิตรสหายคนรักคู่ครองแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับบางทีอาจจะมีความขัดแย้งกันในด้านการตัดสินใจเป็นไปได้เลยว่าคุณจะเอาอย่างหนึ่งอีกคนจะเอาอีกอย่างหนึ่งตกลงกันไม่ได้ถูกและไม่ถูกประมาณนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการยังตัดสินใจไม่ได้และการที่ยังไม่พึงพอใจในสิ่งที่ได้รับมีโอกาสจะเป็นดวงชะตาจังหวะชีวิตของคุณช่วงนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะถ้าไพ่ดีก็ว่าดีถ้ามีคำแนะนำใดๆเราจะหาวิธีแก้หาวิธีหาคำแนะนำดีๆให้นะครับแล้วก็ ราชินีไม้เท้าสบายใจได้เลย Queen of Wands ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในความก้าวหน้าดี ไม่ว่าจะคิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง หากคุณกำลังวางแผนทำงานใดๆทำกิจการใดๆ หรือคิดก่อร่างสร้างตัวด้วยไอเดียใหม่ๆ หรือจะนำสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็ย่อมทำได้นะครับช่วงเวลานี้ตามดวงชะตานี้คุณมีโอกาสเติบโตได้ด้วยตัวคุณเอง หรืออย่างน้อยที่สุดนะครับ จะมีคนสนับสนุนอยู่เงียบๆอยู่ลับๆ มีคนคอยให้กำลังใจคอยเป็นห่วงเป็นใยคุณมี backup อยู่เงียบๆ คนที่สนับสนุนคุณอาจจะไม่เปิดเผยตัวมากนัก แต่เขาจะเรียกว่าเขาจะเอ็นดูคุณมีโอกาสที่จะเป็นผู้ใหญ่ใกล้ตัว หรือเจ้านายเก่าหรือใครก็แล้วแต่คนที่ดูแลคุณอยู่คนใกล้ชิดมีโอกาสเมตตาเอ็นดูและ support คุณอยู่เงียบๆคุณมีโอกาสก้าวหน้าได้ ผมว่าคุณกำลังใจจดใจจ่อเรื่องการงานอยู่หรือเปล่า ที่ทำให้เกิดการตัดสินใจไม่ได้ หรือการยังไม่พึงพอใจดังกล่าว เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ โอ้โหเป๊ะเลย พูดไม่ทันขาดคำ7ถ้วยมาละ Seven of Cups คุณมีความลังเล ไม่ใช่แค่2ทาง ไม่ใช่แค่ซ้ายหรือขวา มันมีทางเลือกมากกว่า1มากกว่า2มากกว่า3อย่างขึ้นไปในบางท่านบางกรณี7ถ้วยตัวเลือกที่หลากหลายเหลือเกินละลานตาไม่รู้จะเอายังไงต่อไปกับชีวิต ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ บางคนเขาอาจจะลำบากเพราะไม่มีทางเลือก แต่คุณลำบากใจเพราะทางเลือกเยอะเกินไป ตัวเลือกเยอะเกินไป ในกรณีถ้าเป็นการงานการเงินการใช้ชีวิตทั่วไป แปลว่าคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาหลากหลายจนตัดสินใจไม่ถูก และถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ แปลว่าคุณมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตมากกว่า1มากกว่า2มากกว่า3คนขึ้นไปบางท่านอาจจะมีเป็น10นี่ไม่ได้พูดเล่นนี่คือเรื่องจริงนะครับ บางท่านอยู่ในจังหวะเสน่ห์แรงดึงดูดผู้คนให้เข้ามาคบหาพูดคุยมากมายหลายคนเป็น10คนก็ยังได้7ถ้วยนี้ไม่ธรรมดา ค่อยๆดูไปไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวล ผมยังเชื่อว่าคุณจะมีทางออกที่ดีให้กับชีวิตนะครับ อย่างน้อยที่สุดการมีตัวเลือกก็ยังดีกว่าไม่มีทางเลือกนะครับณเวลานี้นะ ส่วนท่านที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอก็ขอให้อดทนนะครับ ตั้งใจจริงคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน10 ดาบ Ten of Swords คุณเจ็บปวดอดีตใดๆอยู่หรือไม่ มีอดีตความหลังฝังใจดาบที่ปักกลางหลังอยู่ขนาดนี้ ผมมองว่าคุณมีปัจจุบันที่ดีแล้วมีทางเลือกดังกล่าว แต่บางทีคุณยังไม่ยอม move on จากอดีต เจ็บปวดกับเรื่องเก่าๆถูกไม่ถูก ขออนุญาตแนะนำตามหน้าไพ่นะครับ ถ้าไพ่ดีเราก็ว่าดี ถ้ามีไพ่เตือนขนาดนี้เราก็ต้องเตือนตามตรงว่าอยากให้คุณ move on จากอดีตนะครับ คนเราไม่สามารถลืมอดีตได้ 100% แต่สามารถ move on เดินจากมาได้ อย่าไปจำฝังใจกับสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เคยเป็นความเจ็บปวดผิดหวังในอดีตนะครับ มันไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะจำฝังใจอยู่ ถ้าคุณ move on ได้คุณโชคดีเลย เอ้า นะ มาดูกันต่อนะครับ บางทีอย่างที่เราเคยได้ยินกันมานั่นแหละนะ ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากเราทำร้ายตัวเองนะครับ ลองทบทวนดูนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ โอ้โหนี่ไง จะกังวลอดีตทำไม9ถ้วย Nine of Cups ปัจจุบันขณะณเวลานี้คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมตามเรียกว่าพอสมควรเลยนะครับตามหน้าไพ่นี่9ถ้วยเราเถียงไม่ได้เลยตามตำราสากลบ่งบอกไว้ชัดว่า9ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์เกือบจะ perfect แล้วอาจจะขาดขาดเกินเกินไปบ้างในบางเรื่องแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าดวงคุณอุดมสมบูรณ์ถ้าคุณแย้งว่าตอนนี้คุณยังลำบากอยู่ใบนี้บอกว่าอนาคตคุณจะสบายขึ้นนะครับโดยลำดับเลยถ้าคุณสุขสบายอยู่แล้วคุณยิ่งสุขสบายยิ่งขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องรบกวนจิตใจคุณเกิดจากจิตใจล้วนๆกำลังใจล้วนๆผมขอให้กำลังใจคุณนะชีวิตคุณกำลังดีตอนนี้อย่าไปจำฝังใจเรื่องเก่าๆย้ำเลยไม่มีใครทำร้ายคุณได้นอกจากคุณทำร้ายตัวเองนะครับนะ ไปกันต่อ หน้าไพ่ดีขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้ Deathมาไม่ต้องกลัวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเร็วๆนี้แน่นอนผมมองแล้วนะจากหัวข้อนี้จากไพ่แวดล้อมนี้บริบทนี้คุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจได้ในไม่ช้านี้ว่าจะเลือกทำหรือไม่ทำสิ่งใดหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ก็แล้วแต่คุณมีโอกาสที่จะเลือกได้ว่าจะเก็บใครไว้ในชีวิตอะไรประมาณนี้ คุณไม่ต้องกลัว Death เดี๋ยวมาดูไพ่ขยายดูซิว่า Death อยากบอกอะไร โอ้สองเหรียญ Two of Pentacles การ balance ชีวิตบริหารจัดการชีวิตให้อยู่ในสมดุลที่ดี อย่าหนักเกินไปอย่าเบาเกินไปอย่าสุดโต่งในด้านใดยึดถือทางสายกลางแล้วจะดีแล้วจะยังไงต่อไปขอขยายอีกสักใบสิ สองเหรียญนี่เป็นการหมุนเงินก็ได้นะรับมาจ่ายไปอะไรแบบนี้การบริหารจัดการการเงินก็ได้ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็หมายความว่าให้ รักอย่างมีสติแบบนี้นะครับรักเขาด้วยรักตัวเองด้วยแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็ โอ้โหสบายใจได้อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีคุณไม่ต้องกลัว Death อะ Death สองเหรียญอัศวินเหรียญจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแรกเรื่องการเงินการเงินจะหมุนเวียนดีขึ้นมีโชคลาภเข้ามามีรายได้เข้ามาบางท่านอาจจะไม่ได้ถึงกับโชคลาภใหญ่โตอะไรแต่จะมีสิ่งที่อยากได้บางท่านได้เป็นของถูกใจที่ไม่ใช่เงินหรือบางท่านได้เป็นมิตรภาพที่ดีหรือถ้าได้เงินเข้ามาก็คือจากน้ำพักน้ำแรงโบนัสอะไรก็แล้วแต่ได้กำไรเกินคาดก็ได้บางท่านค้าขายจะกำไรงามเกินคาดส่วนท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสได้โบนัสหรือรายได้ยังคงมั่นคงอยู่ก็ได้เช่นกันประมาณนี้ทิศทางดีครับไม่ต้องกังวลแล้วนะ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรจะมีตัวเลือกหลากหลายแค่ไหนชีวิตคุณจะดีขึ้นแล้วใครแอบรักคุณมากๆตอนนี้ตามหัวข้อ พลังงานความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏชัดเจนมาดูกันต่อนะครับ โอ้โห Wheel of Fortune รู้ละชัดเลย ชีวิตคุณตอนนี้ค่อนข้างมากับดวง หมายความว่าไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็แล้วแต่ทุกอย่างโชคชะตากำหนดมาแล้วมาตามดวงไม่มีคำว่าบังเอิญตามความเชื่อนะครับไม่มีสิ่งใดบังเอิญไม่ว่าคุณจะถูกใจหรือไม่ถูกใจคุณจะได้รับแต่ละสิ่งเข้ามาในชีวิตโดยลำดับทั้งเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์ก็เช่นกันผมรู้ละมีคนที่แอบรักคุณมากแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับคนนี้นะเขาเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนื่องจากโชคชะตาชักนำพามาพรหมลิขิตจัดสรรบุญสัมพันธ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้มากับดวงมากับโชค เขาหรือเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเขาจะเป็นใครมาดูกัน มีคนแอบรักคุณอยู่แน่นอนอย่างน้อยๆ1คนหรืออาจจะมากกว่า1คนด้วยซ้ำณเวลานี้นะครับ โหไม่ทันขาดคำ มีคนชอบคุณรักคุณอยู่จริงๆคนคนนี้แอบรักคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนในแวดวงการงานเดียวกันมีการร่วมงานหรือทำกิจการงานใดๆร่วมกันนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือเคยเห็นกันอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ลูกค้า connection ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงโดยอ้อมได้หมดแต่ต้องรู้จักกันแล้วเป็นคนที่รู้จักกันแล้วไม่ใช่คนหน้าใหม่ใครใหม่ๆเอี่ยมๆมาเข้ามาจีบยังไม่ใช่ระวังโดนหลอกด้วยนะอันนี้เน้นย้ำไปที่คนที่รู้จักกันอยู่แล้วเขาแอบรักคุณมากจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอนทำไมต้องรักขนาดนั้น ก็คุณมีดีไง คุณมีความเพียบพร้อมอย่าลืม9ถ้วยนะคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวเองบางคนมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมแต่ไม่รู้ตัวเองบางทีเผลอด้อยค่าตัวเองอย่าเผลอด้อยค่าตัวเองนะครับคุณเป็นคนที่มีค่ามีความสามารถมีเสน่ห์ด้วย ดูก็รู้ นะครับจากหน้าไพ่เลยนะครับ โอ้ ยพูดไม่ทันขาดคำคนมีเสน่ห์ราชาถ้วยออกมาเลย King of Cups เขามองคุณดีมากไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่พลังงานรวมดูได้หมดความเป็น King of Cups ราชาถ้วยคือบุคคลที่ใจดีใจดีมีเมตตาเปี่ยมคุณธรรม Perfect เรียกว่ามีความสมบูรณ์แบบในตัวเองสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลด้วยนะไม่ธรรมดาถ้าความหมายใบนี้เป็นฝั่งคุณ เขามองคุณดีมากๆเต็มๆตามที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้และถ้าพลังงานสลับฝั่งกันเป็นฝั่งเขานั่นแปลว่าคุณจะเจอคนที่อ่อนโยนสุดๆใจดีสุดๆไปเลยประมาณนี้คนคนนี้มาดีจะไม่มาทำอะไรรุ่มร่ามกับคุณแน่นอนเขาจะเข้าตามตรอกออกตามประตูทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องและคนคนนี้นะต่อให้มีความเพียบพร้อมใดๆก็แล้วแต่เขาจะยังมองคุณอยู่ห่างๆด้วยความไม่กล้าเพราะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินจะจีบคุณได้ยังคงไม่ง่ายอะไรแบบนี้หรือคุณน่าจะมีแฟนแล้วด้วยซ้ำในสายตาเขาเขาอาจจะคิดไปเองไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือไม่ก็ตามนะครับถ้าคุณคนโสดคุณก็ใช้ชีวิตปกติไปแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วคุณก็อย่าหวั่นไหวกับคนที่มาจีบนะครับขอให้มั่นคงมากๆนะครับเอาเป็นว่าเขามองคุณในแง่ดีมากๆแล้วเขาเองก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคนคนนี้ที่แอบรักคุณอยู่แอบรักคุณมากๆจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอนเอ้ยเรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากเนี่ยมาดูกันสิครับไพ่จะบอกอะไรต่อไป โอ้โห The Sun ออกมาไม่ต้องมีอะไรสงสัยกันอีกต่อไปแล้ววันนี้นะครับ The Sun ออกมาใบนี้ใบเดียวก็แทบจะครอบคลุมทุกอย่างไพ่แห่งความสำเร็จไพ่ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลไม่ว่าทำนายเรื่องอะไรดูเหตุการณ์ใด The Sun ออกมาทำนายดีไว้ได้เลยว่าประสบความสำเร็จแน่นอนหัวข้อนี้ที่ถามว่าใครแอบรักคุณมากๆจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอนบอกได้เลยว่าคุณจะเจอคนดีมีคนดีมารักมาชอบหรือถ้าคุณไปชอบใครคุณก็มีโอกาสสมหวังและที่แน่ๆไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์คุณจะมีโชคดีเรื่องอื่นๆด้วย The Sun มาครอบคลุมทุกเรื่องอ้าวโชคดีรับไว้เลยนะวันนี้ต้องบันทึกไว้เลย The Sun ออกไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับนะดีว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแนะนำวิธีแก้ให้นะ โห The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower เลยถ้าใบนี้ใบเดียวอาจจะน่าหวั่นใจแต่เมื่อกี้มี The Sun เมื่อกี้มี The Sun The Sun แล้วมี Tower แถมมานั่นแปลว่าสิ่งดีๆโชคดีความสำเร็จจะมาแบบปุบปับฉับพลันทันใจกระทันหันไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำในบางท่านสบายใจได้ไม่ต้องกลัว Tower The Sun ค้ำอยู่คุณสบายใจได้ นะครับสบายใจได้เลยนะมาดูกันต่อนะ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้ มี The Sun มาให้อุ่นใจแล้วสบายใจแล้วไม่ว่าไพ่แวดล้อมจะเป็นอย่างไรคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาอ้าวสิ โอ้โห7ไม้เท้า Seven of Wands ใบนี้ออกมาแนะนำนิดหน่อยว่า ช่วงที่ประสบความสำเร็จช่วงที่กำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวหรือลงทุนลงแรงทำอะไรอยู่ก็ขอให้ระมัดระวังวางตัวดีๆอาจจะมีทั้งคนที่หวังดีและไม่หวังดีอยู่รายล้อมไปหมดก็ให้พิจารณาดีๆนะครับว่าคนไหนคิดอะไรกับคุณยังไงให้ดูตามเหตุการณ์จริงไม่ต้องกังวลล่วงหน้าแต่ให้ดูเหตุการณ์จริงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้นเองนะครับอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาผมเชื่อว่าคุณเอาอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เชื่อมั่นใน The Sun ใบเมื่อกี้สำเร็จแน่นอนอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่อย่างว่านะไม่มีอะไรไม่เหนื่อยคนเราต้องเหงื่อออกก่อนถึงจะได้สตางค์ ความสำเร็จที่เกิดจากความสามารถจะยั่งยืนนะครับโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห6ถ้วย Six of Cups ใครแอบรักคุณมากๆจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอนคนกันเองย้ำเลยเมื่อกี้มีราชาถ้วยการันตีไปแล้วว่าคุณจะได้เจอคนดีอันนี้มี6ถ้วยออกมา confirm ว่าคนคนนี้เป็นคนกันเองจริงๆรู้จักกันอยู่แล้วอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันเผลอๆจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนสนิทของคุณเองที่แอบรักแอบชอบคุณโดยไม่กล้าบอกคุณเพราะกลัวจะเสียเพื่อนอะไรแบบนี้ เข้าใจละมีโอกาสเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะเพื่อนเก่าคนเก่าในที่นี้ไม่ใช่แฟนเก่าย้ำเลยว่าไม่ใช่แฟนเก่าคุณกับเขาไม่เคยเป็นแฟนกันไม่เคยตกลงปลงใจคบหากันเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันเท่านั้นเขามีโอกาสหลงรักคุณชอบคุณมานานแล้ว น่ารักพลังงานนี้ขออีกสักใบสิก่อนที่จะไปสำรับที่2นะครับ ลุ้นไปด้วยกันเลยพลังงานดีๆแบบนี้เชียร์ให้คนรักกันเราชอบมาก โอ้สบายใจได้ละ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไพ่พระมา ความสัมพันธ์นี้ดีนะครับ ไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะมีความสุขความเจริญในทุกๆมิติทุกๆด้านเลยการเงินการงานความสัมพันธ์ดีหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อวันนี้ คนที่แอบรักคุณมากๆจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาสวรรค์จัดให้มาตามโชคชะตา เป็นคนดีคบได้แน่นอนสบายใจได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสำรับที่ 2 ต่อนะครับ เป็นการ double check พลังงานดูว่าวันนี้ไพ่สำรับที่ 2 อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่จะมีไพ่ที่ออกมาเหมือนกัน 2 ใบเลยหรือไม่นะครับ ตามที่เคยปรากฏขึ้นแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับ บางทีพลังงานไหนเด่นๆ จะมีไพ่ที่ตรงกันออกมา 2 ใบเลย ถ้าคุณได้ The Sun 2ใบนี่เฮเลยนะ ยกตัวอย่างนะ อะไรทำประมาณนี้นะ โอเค ขอให้ไพ่สำรับที่ 2 ช่วยชี้แนะอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands ไม่ธรรมดา กิจการงานใดก็แล้วแต่ก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ รวยเฮงปัง คิดหวังสิ่งใดสำเร็จ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการรวยรวยมากขึ้นนะครับ ถ้าเคยประสบปัญหาคุณจะฟื้นได้ลืมตาอ้าปากได้ ถ้าไม่มีปัญหาใดๆ คุณจะร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนคนที่ทำงานประจำเป็นลูกน้องเขา คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเมตตาเอ็นดู อ้าวสบายใจได้เลยนะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมว่าวันนี้มี The Sun ย้ำเลยว่ามี The Sun นะ คนเราจะให้สุข 100%ก็ไม่ได้ ทุก 100%ก็ไม่มี มันต้องคละเคล้ากันไปเป็นธรรมดา ขอให้เชื่อมั่นใน The Sun วันนี้ ผมย้ำเน้นย้ำมากวันนี้ ดีใจด้วยเลย โอ้โห Magician วันนี้ไม่ธรรมดาคุณครับ The Sun Hierophant Magician The Sun Hierophant Magician ไม่ได้ออกร่วมกันบ่อยๆ ความสำเร็จปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยกัน ไม่สำเร็จวันนี้จะไปสำเร็จวันไหน เอารับไว้เลยนะ ถึงเราจะดูในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ แต่บางทีหน้าไพ่ก็บอกเรื่องอื่นเช่นกัน ผมถึงย้ำเสมอว่าอยากให้คุณดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเพื่อที่จะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับนะรับไว้เลยนะ ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องส่วนตัวอื่นๆ ของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามด้วยตามหน้าไพ่ว่ากันไปตามตำราสากล The Sun มา Hierophant มา Magician มาพร้อมกันไม่ธรรมดารับไว้เลยนะครับโอ้โหผมขอรับด้วยคนนะอ่ะมาโชคดีไปด้วยกันนะครับ มาไปกันต่อนะครับ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้ว เอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นลุ้นไปด้วยกัน โอ้โห ราชินีถ้วยมากันเห็นเห็นจะจะอย่าลืมนะครับวันนี้ เมื่อกี้มีราชาถ้วย ตอนแรกมีราชาถ้วยออกมาแล้ว ราชินีถ้วยตามมา ความเป็นคู่กันสูงมากมากมาก เอาไม่ธรรมดารับไว้ก่อนเลยนะ ราชินีถ้วยออกคู่ราชาถ้วยไพ่คู่แบบนี้ไพ่คู่สมพงษ์ไม่ได้ออกบ่อยๆ กับหัวข้อวันนี้ใครแอบรักคุณมากๆจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอน คุณได้เจอคนดีแน่นอนศีลเสมอกันบุญบารมีทัดเทียมกันมีโอกาสครองคู่ ถ้าคุณต่างคนต่างโสดมีโอกาสคบหากันได้นะครับ แต่ถ้าต่างคนต่างมีคู่ก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็เพียงพอนะครับ เว้นระยะห่างให้เหมาะสมแล้วแต่สถานะของแต่ละท่าน ถ้าคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลย แต่ถ้ามีคู่แล้วก็คบหาเป็นเพื่อนได้ แบบนี้คุณเจอคนดีเหมาะสมกับคุณมากๆ โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย ดีใจด้วย ดีใจด้วย ดีตั้งแต่ The Sun ละ The Sun มาใบเดียวใบอื่นเราไม่ต้องกลัวอะไรว่าจะดีร้ายอย่างไรนะครับ ถ้าดีก็จะดียิ่งขึ้น ถ้าร้ายก็จะเรียกว่าร้ายกลายเป็นดีได้ด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้พลิกร้ายกลายเป็นดีที่ดีจะดียิ่งขึ้น อ้าว ขนลุก The Hierophant 2 ใบวันนี้ The Hierophant ออกมา เมื่อกี้สำรับแรกก็มี The Hierophant การ double check วันนี้สำลิดผลแล้วเกิดขึ้นจริงไพ่ใบเดียวกันจาก2สำรับปรากฏออกมา พร้อมๆกันนะครับ วันนี้คุณได้ The Hierophant 2 ใบ ไพ่พระ 2 ใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณทบเท่าทวี เรียกว่ามหาศาลดวงดีมากๆฟ้าเปิดอยากทำอะไรทำ คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควรตามวาสนาที่ไม่เกินวาสนา โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อกำลังจัดสรรให้คุณอยากทำอะไรดีๆทำเลย ดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆนะ ผมเน้นย้ำเสมอว่าเราดูดวงเราไม่งมงาย เราไม่ปักใจว่าเฮ้ยดวงดีแล้วทำอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ ดวงดีแล้วต้องคิดดีทำดีด้วยถึงจะได้ดีนะครับ ประมาณนี้ Hierophant 2ใบไม่ธรรมดารับไว้เลยนะ มาผมรับด้วยอ้าวโชคดีด้วยกันไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นมากๆวันนี้ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ขออีกสัก 1-2 ใบก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้ววันนี้ ตามหัวข้อคือคุณเจอคนดีแน่นอน คนดีมากๆคนหนึ่งกำลังแอบรักคุณนะครับ จนเขาแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอน คนกันเองเนี่ยแหละลองไปสังเกตดีๆนะ แล้วก็โดดเด่นที่คน ธาตุน้ำธาตุไฟจะโดดเด่นมากนะครับนะธาตุน้ำธาตุไฟจะเด่นมาก แต่เป็นธาตุอื่นราศีอื่นก็ได้นะวันนี้ไม่ต้องไป fix ไม่ต้องไปล็อกสเปคมากมาย แนะนำไว้เป็นเกร็ดความรู้เท่านั้นพอ แล้วก็โอ้โห ชัดเจน 8 ถ้วย Eight of Cups ใบแรก ๆ ที่มีไพ่ดาบทั้งหลายอุปสรรคที่ออกมาตอนแรกที่ผมกล่าวไปแล้วว่า ถ้าคุณ move on จากอดีตได้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด 8 ถ้วยการันตี เขามายืนยันว่าถ้าคุณ move on จากอดีตได้นะครับ คุณจะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดพุ่งทะยานเลย อ้าว ไปกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสักหนึ่งใบ โอ้โหอัศวินถ้วย ความสัมพันธ์ดีๆกำลังมา มิตรใหม่กำลังมา นอกจากคนเก่าๆที่รักคุณชอบคุณ คุณจะได้มิตรใหม่เพิ่มด้วย เอ้า เป็นที่รักของใครต่อใครรับไว้เลย อีกสักใบสิกำลังเข้มข้น พอพลังงานกำลังเข้มข้นนี่เราแทบจะหยุดเปิดไพ่ไม่ได้ อยากจะเปิดเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งใบสองใบก็ยังดี เผื่อไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม โอ้โห The High Priestess เสน่ห์แรง confirm คุณเป็นที่รักของใครต่อใครทั้งคนเก่าและคนใหม่มาหมดเก่าก็มาใหม่ก็มาเอ้าไปบริหารเสน่ห์จากการชีวิตดีๆนะบริหารเสน่ห์ไม่ใช่ไม่ดีนะอย่าไปตีความไม่ดีบริหารเสน่ห์คือการวางตัวที่เหมาะสมใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับประมาณนี้อ่ะอีกสักใบนะไหนๆก็มาขนาดนี้ละ พลังงานกำลังเข้มข้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปกันให้สุดเลยวันนี้ โอ้โห Judgment ยินดีด้วยโอเค Judgment ออกมาพรจากฟ้าเทพประทานพรพรอันประเสริฐคุณจะสมหวังตามวาสนาคิดดีทำดีมาโดยตลอดจะได้ดีแน่นอนใบนี้แต่ขออนุญาตเตือนนิดเดียวถ้าคุณเคยทำผิดพลาดไว้ก็ต้องรับผลนั้นด้วยนะครับเราทำนายตามหน้าไพ่ใบนี้ถ้าคุณทำดีคิดดีทำดีมาโดยตลอดคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนสบายใจได้แล้วโอเคนะครับคลิปยังไม่จบนะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะเดี๋ยวจะมีแถมเพิ่มให้อีกหนึ่งใบส่งท้ายจริงๆสรุปของสรุปว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรมีแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นนะครับขอให้ไพ่ใบสรุปของสรุปแนะนำด้วยอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห วันนี้มี The Sun ไปแล้ว Hierophant 2ใบดวงดีมาตั้งเยอะแยะจบท้ายสรุปส่งท้ายด้วย The Star สุดยอดของความโชคดีนะวันนี้เวลานี้ดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วรับไว้เลยนะครับ The Star การเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผิดพลาดมาจะถูกเยียวยาส่วนสิ่งที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นและมาพร้อมชื่อเสียงเงินทองความโด่งดังเป็นที่รู้จักชื่อเสียงมาเต็มๆ The Star รับไว้เลยนะครับโอเคผมรับด้วยนะโชคดีไปด้วยกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ